ฉันโดนตกเลือกเมนไม่ได้ฉันเลือกเมนไม่ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PIMMIPLOY
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พลอยเย้ ค่ะก็กลับมาพบกันแล้วนะคะกับช่วง Real Action
ค่ะ Real Action ค่ะวันนี้ก็มาถึงคิวของน้องใหม่ ซึ่งไม่ได้ใหม่แค่น้องใหม่สำหรับเราด้วยที่ว่าเราจะได้ react น้องเขาแล้วก็ได้ดูคลิปวิดีโอแรกของน้อง
ใช่
เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้จักมักจีน้องขนาดนั้นแต่ครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งแรกที่เราได้มาทำความรู้จักกับน้องๆ
ใช่ React
ENHYPEN นั่นเอง ซึ่งน้องๆเนี่ยกลับมา comeback ครั้งล่าสุดกับเพลงที่มีชื่อว่า Tamed Dashed ใช่ไหม
Tamed Dash ใช่แล้ว
Tamed, dashed.
ก็มารอดูกันนะคะว่าแบบเราจะโดนน้องตกหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ดูน้องๆเลยถูกไหม่พลอย
ใช ใช่ใช่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบได้มา
ใช่
React MV น้อง
มาช้าหน่อยแต่เราก็มา งั้นเราไปเริ่มทำความรู้จักกับน้องๆ
ใช่
ENHYPEN กันเลยดีกว่าค่ะ เย
เอ
้ ซ้ำ
เออ
อะไรอ่ะ เขาคือใครอ่ะ
เปิดมาด้วยนิกิปะ
เขาคือใครอ่ะอันนี้มันคือลูกอะไรนะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
เอาเหรอ
เบสบอลปะอุ้ยเฮ้ยคนนี้จะ
คนนี้คือใครหน้าตาจิ้มลิ้มมากเลย
จองวัน
คนที่แบบเปิดล็อกเก็ตมา
ใช่ใช่
หน้าตาจิ้มลิ้มจังอ่ะ
อุ้ย
คนนี้คือใครอ่ะ
จองวอนจองวอนถ้าจำชื่อไม่ผิด
เฮ้ยคนที่สองเนี่ย feel คล้ายๆแบบว่า IN แบบว่า Stray Kids มากเลยแต่คนนี้หล่อมากเลยอ่ะคนที่โผล่มาคนที่สามอ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ คนนี้แบบดังมากเลยอะเห็นบ่อยๆเออ
ใช่ปะ อ้าวจริงเหรอไม่รู้ แต่คนแรกเปิดมาหน้าตาแบบจิ้มลิ้มมากอ่ะ
จริง
คนนี้คือใครอ่ะ
อุ้ย คนนี้ชื่อแจ็คแจ็คว่าเออแจ็ค
ฉันอยาก
เขาชื่อเจค
จะดูเปิดดูภาพไปด้วยเลยอ่ะเขามีทั้งหมดกี่คนอ่ะวงเนี้ย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
1 2 3 4 5อ๋อ7 คน
โอ้
อุ้ยถ้าเต้นเก๋นะ
จริง
ถ้าเต้นเท่เลยนะ
อุ้ยหล่ออะ
เป็น feel แบบว่า high school อีกแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
นี่คือไปไหนอะไปเดินป่าเหรอลูก
ป่าเหรอเออ อืมแจ็ค
ไอ้กีฬาเนี่ยมันชื่ออะไรวะ
เบสบอลไหม
รักบี้ปะ
รักบี้จ้า
อ้าวเหรอเออลับบี้เออเออลับบี้เออน่าจะใช่ลับบี้
รักบี้ แม่ไม่ใช่เบสบอลไหมเคลี้ยงขนาดนั้น อุ้ยน้องเป็นไรอ่ะ
อืม
อุ้ยชุดนี้น่ารักจังอะชายหาดอะ
อุ้ยชุด เออชุดนี้น่ารักจังจริง
ใช่ปะ
จริง แบบเป็นเด็กหนุ่มอะ แบบ feel เพื่อนเนาะ
เออเป็นเด็กหนุ่มนักกีฬาปะอุ้ยใครอะหล่อจังอะ
อืม เอ้ยคนเนี้ยเพื่อนแจฮยอก
หัวเขียวเนี่ย
คนที่แบบจับเออใช่เพื่อนแจฮยอกหัวเขียวอะ
เอาจริงเหรอหัวเขียวเพื่อนแจฮยอกเหรอ
เพื่อนแจฮยอกเทเชอร์ใช่ใช่
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยบ้า ฉันเมนแจฮยอกอย่างนี้ฉันต้องรักเพื่อนเขาด้วยไหมอะแม่เพราะเพื่อนหน้าตาดีมากเลยนะ
อุ้ย อืม จริง นี่ไงคนหน้าตาจิ้มลิ้มเมื่อกี้
น่ารักอะ
โอ้ อุ้ย
อุ้ยกระโดดสูงจัง
จริง
อุ้ยหน้าตาจิ้มลิ้มหรือว่าคนหล่อสุดวะ
อืม
ยังไงเอ่ยหน้าตาดีทั้งวงเลยอ่ะแม่
โอ้ ใช่ไหม visual เนาะ
เออใช่ อุ้ยคนนี้ก็หน้าตาดี
อืม เฮ้ย
เฮ้ยคนเมื่อกี้ ที่ว่าถือลับบี้สีขาวไว้ตรงข้างบ่าเมื่อกี้
เออเออเออ ดีดีเจชื่อเจชื่อเจ
หน้าตาเหมือนคริสเลยอ่ะนักแสดงไทยอ่ะ คนที่ชื่อคริสป่ะไม่แน่ใจ
อ๋อใช่ใช่ใช่เออเออคล้าย
เออหน้าตาเหมือนหน้าตาคล้ายไอ้จิ้มลิ้ม
ๆอุ้ยนี่เขามีเรื่องราวเออเขามีเรื่องราวเนาะเขามี story เออ
ฉันอยากรู้ว่าใครคือ visual วงนี้
แยกไม่ออกแม่
เพราะว่าที่ฉันเห็นก็คือแยกไม่ได้ทุกคนเป็น visual หมดเลย
เออจริง
ใช่ น่ารักอ่ะ
อุ้ยถ้าน่ารักเนาะ
น่า น่า เย
อ๋อ summer เหร่อ summer เหรอ
ใช่น่าจะเป็นแบบว่า theme summer
อื
ออกไปเล่นกีฬากลางแจ้ง
ม
อย่ากัดปากอย่ากัดปาก
อย่ากัดปากใช่อย่ากัดปาก อุ้ย เฮ้ยหัวเขียวน่ารักจัง
คือแต่ละคนเลขไม่เหมือนกันด้วยนะ
อ๋อเออเนาะ
เอาจบแล้วเหรอ
โอ้
เอาแล้วทำไมคนนี้เขาเพิ่งวิ่งมา
เขาไปเก็บลูกมาหรือเปล่า เก็บลูกรักบี้มาไง
อ๋อเออยังไม่จบยังไม่จบเขายังมี story อีกแป๊บหนึ่ง
เอออ๋อ อ๋อเออเออใช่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 
เออ
เฮ้ยอยากเอออยากรู้เลยเหรอว่ามันคือเกี่ยวกับอะไร
ยังไง นั่นคือลูกลับบี้หรือเมล็ดพันธุ์โกโก้ช็อกโกแลต
<laughs>
สีน้ำตาลมันจะเหมือนเลย ฉันก็นึกว่าแบบว่าไปเก็บโกโก้กลางป่า
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เอออู้
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
เฮ้ย Dark Moon เหรอ
เฮ้ย
เออคืออะไรวะ
อย่าบอกนะ spoil ต่อไปเหรอ spoil ต่อไปเหรอแม่
เออใช่ปะ ผิดปะ
มาอย่างนี้เลยเหรอเออ
อ้าว
ชอบคนไหนฉันว่าเธอชอบคนจิ้มลิ้มแน่เลยชอบคนหน้าตาจิ้มลิ้ม
ฉันชอบ ฉัน หมายถึงใครหมายถึงฉันเหรอ
ใช่
ฉันน่ะก้ำกึ่งระหว่างคนแรกที่เปิดมาเพราะว่ามันพอเปิดมาปุ๊บไอ้น้องคนที่มันจิ้มลิ้มที่ว่ามันเปิดล็อกเกอร์มาหน้าตามันแบบ
อ่าเออ
ตุ้มเข้ามาที่หน้าฉัน ตุ้ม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 เข้ามาที่หน้าฉัน แต่พอหลังจากนั้นคือพอน้องเดินมาใช่ไหมก็จะเป็น
อืม อืม
น้องคนที่หนึ่งก็คือจิ้มลิ้มใช่ไหมแล้วก็มีคนที่สองที่ฉันบอกว่าหน้าตาคล้ายๆ IN เลยคิด
อืม ใครไอเอ็น เขาชื่อเจ
แล้วคนที่สาม
เขาชื่อเจคนนั้นน่ะ
คนที่สามอ๋อเขาชื่อเจชื่ออะไรนะ
ใช่เจเจเจตัวเจใช่ชื่อเจ
อ๋อชื่อเจแต่คือ
อืม
ใดๆฉันแบบว่าฉันรู้สึกว่าคนที่สามอะที่เดินมาแล้วมาอยู่ข้างหน้าฉันว่าคนนั้นน่ะหล่อสุดสำหรับฉัน
อ๋อ ใช่
ฉันต้องหาชื่อ
คนนั้นน่ะน่าเป็นวิชวลเขาน่าจะชื่อว่าซึงซึงฮุนป้าที่เป็น
ฉันต้องหาแล้วว่าเขาชื่ออะไร
MC ใหม่อ่ะ
เอาเหรอ
เขาชื่อว่าพัคซองฮุนคนหล่อไม่ใช่ซึงฮุน
ที่เป็น MC ใหม่คู่กับน้องที่อยู่ไอซือไอจูวอนอ่ะ ใช่ต้องไปดู stage เห็นเข้าไปดูแบบว่าใน IG อะไรเงี้ยก็คือแบบเฮ้ยคนนี้หน้าตาน่ารักแล้วก็แบบว่าเคยเห็นชื่อน่าจะชื่อจองวอนใช่แบบหน้าจิ้มลิ้มมาก
ใช่ปะ จองวอนเหรอฉันเปิดรูปดูได้ไหม
อืม แล้วเหมือนเคยเจอประวัติ
โอ้จิ้มจิ้มลิ้ม
จริงไม่แล้วเหมือนเคยเจอประวัติว่าน้องจองวอนอ่ะเคยฝึกที่
จิ้มลิ้ม จริง
SM ก็คือไทย SM ได้เลยนะไทยหน้าตาคือได้เลยใช่
อ่า ใช่ได้
ใช่ได้เลย
ใช่เพราะว่าแบบเป็นไทยลูกคุณอะเป็นแบบผู้ชายนุ่มนวลสุภาพน่ารักเนาะ
จริงจริงเออจริง ใช่
จริง
น้องคือแบบน่าจะแบบว่าเป็น
โอ้ยหน้าตาดีจังอะ
น้องน่าจะเป็น main vocal อืมน้องจองวอนอ่ะ
อ๋อเมนเสียงพอเปิดมาก็เป็นเสียงไง
ใช่ เออจริงใช่
ถูกไหม
แต่คือแยกไม่ออกนะว่าใคร visual
ฉันไปเปิดรูปน้องดูได้ไหม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เออใช่แยกไม่ออกว่าใครคือ visual จริงๆไปเปิดรูปน้องดูได้ปะ
อืมคือแบบดีดีทั้งวงได้
ต้อง search ใน Google เหรอ
คือน้องมาจากรายการไอแลนด์ต้องบอกก่อนว่าน้องมาจากรายการไอแลนด์ไอแลนด์
น้องมาจากรายการอะไรนะ ไอแลนด์เหรอ
ใช่
อ๋อน้องมาจากไอแลนด์น้องมาจากรายการไอแลนด์
อืมอ่ะในคนแรกเปิดมาก็คือยางจองวอนนั่นไงน้องชื่อจองวอน ถูกแล้ว
คนนี้คนที่ฉันเนี่ยคนที่ฉันแคปคนที่ฉันหยุดไว้น่ะใช่ไหมคนนี้น้องคือคน
คือน้องคนจิ้มลิ้ม อืม ใช่คือคนแรกเลย
น้องคือน้องจองวอน
ใช
น้องคือคนนี้
่
ที่ว่ามีรักยิ้มในฉากเปิด่มาของ
ใช
MV ฉันชอบหน้าตามูมีมากเลยอ่ะน้องเกิด 004
ใช่ ใช่ น่ารักเนาะอืมจริง โอ้
น้องเกิด04
เอาแบบอันเดียวกับฮารุโตะเลยนี่ ฮารุโตะกับจองอู
ใช่ 04 ลายเดียวกับฮารุโตะกับจองอู
โอ้ยแก๊งเดียวกันเหรอ โอ้ยแม่ ยังไง
มาเข้าแก๊งกันได้นะ
จริง
ใช่
โอเค
เขินอะแต่น้องน่ารักมากเลยอะ
จริง
อ่ะคนต่อไปนะ
อ่ะมาคนต่อไป
พอเปิดปุ๊บ คนที่สอง คนที่สองนี่คือใคร
คนที่สองก็คือคนถัดไปเลยเจ
คนที่สอง
ที่เกิด 20 เมษา
ใช่อะที่ว่าน้อง
02
จองวอนเดินมาแล้วก็มาจับไหล่อ่ะคนถัดไปคนที่สองนี่คือใครนะ
ใช่ เจชื่อเจน้องชื่อเจ
อ๋อก็คือเจเหรอ
ใช
อ๋อน้องคือเจน้องคือคนนี้ทุกคนโฟกัสไหมน้องคือคนนี้
่ จริง ใช่
น้องคือเจเกิด2002เอ้าลาย 2002ที่มึงบอกว่าเขาดังในไอ้นี่ใช่ไหม TikTok ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่ใน TikTok ใช่เป็น02 ลาย
อ๋อเหรอ
ใช่เหมือนในวงนี้จะมีศูนย์คนที่เกิด02อยู่ 3คน
โอเค
ใช่
อ๋อชินใจโย
yeah เอ้ยเด
เดอาลาซอ
เดลซาโอเคคนต่อไป
เด อ่ะต่อไปอันนี้น้องคนนี้คนแรกชื่อจองวอนคนนี้ชื่อเจคนต่อไป
คนนี้ใช่ไหมที่บอกว่าหล่อมาก
เนี่ยคือที่ฉันชอบที่เห็นฉันเห็นแบบแวบแรก
คือหล่อมากเลยใช่ไหมอืม
ใช่ ก็นี่คือคนที่สามคนนี้อ๋อ น้องคือคนที่มีไฝใช่ไหมไฝที่จมูกน้องคือคนไหน
ตรงจมูกใช่ น้องคือคนนี้ไงคนที่ชื่อพักซองฮุนพักซองอ๋อเขาจะเรียกกันว่าพักสองพักสองใช่
ใช่น้องคือคนที่มีไฝ น้องคือ น้องคือพักซองฮุน
คือคนเนี้ยคือเจอใน TikTok บ่อยมากคือเขาจะเรียกกันว่าพักสองพักสอง
อ่า
อ๋อย่อมาจากพักซองฮุน
อ๋อ
อ๋อเนี่ยเกิด 02เหมือนกัน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เกิด02เหมือนกันเห็นไหม
เกิด02วันที่8ธันวา02น้องหล่ออ๋อคนนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นพิธีกรใช่ป่ะในรายการเพลง
ใช่ ใช่ใช่เพิ่งเป็นสดๆร้อน
อ๋อ โอเค คนนี้น่ารักแต่เขาเป็นวิชวลไหมอ่ะอ่ะต่อไป อ่ะคนที่สามแล้วต่อไปคนที่สี่ล่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ
ๆอาจจะไล่จากทางซ้ายหรือทางขวา
อ่ะแก๊งสี่คนตรงเนี้ย ไล่จากทางซ้ายน้องหัวชมพ
หัวชมพู หัวชมพู
ู
โอเค
ก่อนเลยน้องหัวชมพูคือใครไหนพี่ขอเทียบหน้าหน่อยสิพี่ขอเทียบหน้าก่อนนะ
น้อง น้องหัวชมพู
แต่ฉันมีคำถามฉันแป๊บนึงคือคนเนี้ยชื่อคิมซอนอู
ซอนอู
ฉันเห็นในเว็บ ฉันชอบคนนี้คนนี้หน้าตาดีคนนี้หน้าตาเหมือนหลุดมาจากการ์ตูนแต่ฉันยังไม่รู้ว่าน้องคือใครคนไหนในนี้น้องหัวชมพูคือใคร
คือคิมซอนอู
ขอเทียบหน้าซีแม่
คือคิมซอนอู
เอาจริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่น้องหน้าเปลี่ยนเนาะ
น้องหัวชมพู
ใช่เพราะสีผมด้วยมั้ง
อ๋อใช่ไหม
อืมสีผมด้วยแหละ
Are you sure
จริงจริงชัวร์ชัวร์ฉันจำได้หมดทั้งวงแล้ว
อ๋อน้องหัวชมพูคือคิมซอนอู
ใช
อ่ะ
่
แหมพลอย
แล้วก็ถัดมา
จำได้หมดทั้งวงแล้วเหรอแม่
จริง
แรงมากเลย
ถัดมาคือ
แล้วคนนี้ล่ะคนข้างๆอ่ะคนถัดมาคนที่สองข้างๆหัวชมพู
ชื่อ เจคไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอ่านเจคหรือแจ็คนะคะขอโทษ
เจ๊กเหรอ
ใช่
เจ๊กเหรอไม่ใช่อีฮีซึงเหรอและอีฮีซึงคือคนไหนอ่ะ
คนเนี้ยอืมคน ไม่ใช่ฮีซึง คือหัวเขียว คือคนขวาสุด
อ๋อเหรอ
ใช่
เอาจริงเหรอคนนี้ชื่อเจ๊กเหรอ
ใช่สองคนเนี้ย ใช่สองคนแล้วคือเขาจะหน้าตาคล้ายกันมาก อืมแทบแยกไม่ออกเลยเห็นไหม
ฉันหาคนที่ชื่อเจ๊กก่อน เฮ้ยเจ๊กหล่อนะ
ใช่
เฮ้ย
ใช่ฉันบอกแล้วว่าเจคหล่อ
ว่าสัน เฮ้ย
จริง เจคดูดี
เฮ้ยเจ๊กหล่อนะ
ใช่เจคคือจมูกเห็นไหมว่าเจคอะ
เฮ้ย หรือฉันไปทางเจ๊กดีวะ
เจคอะเป็นสัญชาติเกาหลีออสเตรเลีย Australian อืม
อ๋อใช่
ใช่
อ๋อคนนี้คือเจ๊ก
เจคก็จะลูกครึ่งอืม เจคดีมาก
คนนี้คือเจ๊ก
เจคงานดีมาก
เฮ้ยใน MV หล่อมากเลยอะหรือว่าฉันหลุดสายตาฉันหลุดจากเจ๊กไปได้ไงก่อน
เราจะไทยเดียวกันไม่ได้นะแม่เราจะไทยเดียวกันไม่ได้ไทยเดียวกันไม่ได้นะแม่
ตกใจ เฮ้ยเจ๊กหล่อ ไม่ได้ ไม่ได้โอ้ยเทียบเอาไทยเดียวกันเราแย่งกันใช่ไหมแม่
ใช่
ฉันจะจิกหัวแกแล้วฉันจะแย่งเจ๊กมา ไม่ได้
เออ คนที่ต่อจากเจคก็คือนิกกี้
อะ คนที่สามที่ถือลูกรักบี้อ่ะฉันรู้ฉันมองหน้าออกก็คือน้องนิกกี้ว่าแล้วชื่อคุณก็คือน้องเป็น
เออคนเนี้ยคือแบบแยกหน้าออกเลยเนาะ ญี่ปุ่น
อ้าวไม่โฟกัสหน้าน้อง น้องเป็นญี่ปุ่นชื่อน้องก็รู้แล้วว่าน้องเป็นญี่ปุ่นนะทุกคน
ใช่ อืมจริง
นี่หน้าน้อง แต่ใน MV น้องดูโตมากกว่าในรูปในเว็บนะ
อืมในนี้น้อง 05น้องอย่าบอกนะน้องเป็น
ว่าซ่าน
มักเน่เหรอ อ๋อน่าจะใช่น้องเป็นมักเน่
บ้า 05
เอ้ยน้องมักเน่
อ๋อ 05ก็เท่ากับ
เข้ากับจองฮวานใช่
จองวานดิ จองวานเทเชอร์ถูกไหม
ใช่
โอ้ my god ไปเป็นเพื่อนกันเลยเป็นเพื่อนกันไปเลยแล้วคนริมสุดขวามือแต่ฉันเห็นไฟเขาไม่ใช่ไฟนี่หว่า
ไม่ใช่เขาคือ
ฉันมองผิดนะ
อีฮีซึงคนนี้ที่เพื่อนแจฮยอกเทเชอร์
อีฮีซึง อ่ะจริงหรอ
ใช่
อีฮีซึงคือคนนี้นะทุกคน อันนี้หล่อมากเลยอ่ะใช่ให้ยอกว่าหล่อแล้วเพื่อนหล่อกว่ามันก็คือมันเป็นที่มาของคำว่าอย่าพึ่งรักเขาถ้ายังไม่เห็นเพื่อนของเขาถูกไหมใช่
อืม <laughs> ไม่เห็นเพื่อนค่ะ
ต้องเห็นเพื่อนเขาก่อนนะเพราะว่าเพื่อนเขาหล่อมาก
แรงมาก
เฮ้ย
ไม่ได้นะแม่
แรง โอ้ มันก็ติดเดซาย ส่วนตัวฉันนะ
อืม อืม
แป๊บนึงนะขอดู MV ต่อคนเนี้ยคือใครคนเนี้ย
คนไหน
คนที่ว่า แบบว่าพอหลุดเฟรมจาก4คนใช่ป่ะแล้วก็เดินมาที่โถงใหญ่แล้วก็เปิดมาคนเดียวเลยอ่ะ
อืม
คนนั้นคือเจคใช่ไหมบอกฉันที
ใช่ ใช่ ใช่แล้วเขาคือเจค
เขาคือเจคไม่ได้ฉันเลือกไม่ได้เฮ้ยวงนี้ฉันเลือกไม่ได้ว่ะ
เลือกระหว่างเจคกับซึงหุ่นใช่ไหม
ไม่ได้ จองวอนหนึ่งถูกไหมพูดถูกไหม
อ๋อเออจองวอนใช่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 จองวอน
อ่ะจองวอน
น้องจิ้มลิ้ม
หนึ่งเจคหนึ่งแล้วก็อะไรอ่ะคนนั้นอ่ะ พักสองอ่ะใช่ไหมฉันจำชื่อพักสองได้ปะฉันจำชื่อจริงน้องไม่ได้
อ๋อพักสองใช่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  อืมอืม
พักซองฮุนน่ะแล้วก็เมื่อกี้ฉันพูดใครไปแล้วบ้างอ่ะฉันงงแล้วเนี่ย
ใช่ เจค
แล้วก็ฮีซึงเนี่ยใช่ไหม
จองวอนพักซองฮุน อ๋อใช่ใช่ใช่สี่คนเลยเหรอแม่อย่าเพิ่งเขามีเจ็ดคน
แต่ลองมาดูฮีซึงขอดูฮีซึงหน้าเต็มๆ
คือรอบไปแล้วสี่
ก็บอกแล้วว่าเลือกไม่ได้ อ่ะ มันเศร้านะเว้ย
คือดี
โอเคขอดูต่อ
ดูต่อ นี่ไงอีฮีซึงอยู่ตรงกลางเซ็นทรัล
ซองฮุนน่ะหล่อ
อ๋อนี่ไงสอง
ไม่ได้
ถ้าเต้นดีมากเลยอะ
เฮ้ยเจ๊กเหรอ ไอ้ตรงที่แบบว่าหน้านะ
<laughs> แล้วก็แบบยั
นะนะนะ
กคิ้วยักตาใช่ไหมไม่หูยักตา
ใช่ปะ
อืม
ใช่ปะ
อืม
เออยากคิวอะอันนี้คือเจ๊กถูกไหม
ใช่
เจคหล่อมาก เจคและข้างๆเจคอ่ะก็คือซอง ฮุนถูกไหม
ซองฮุนใช่
เอ้ยฉันเลือกไม่ได้ว่ะ แต่ใดๆนะตอนเนี้ยนะ
อืม อืม
ที่สะดุดตานะ
อืม
มีอยู่3 คน
อืม จองวอนเจค
เปิดโหวตมาเลยค่ะเปิดโหวตมาเลยค่ะทุกคนเธอว่าใครบ้างนะสำหรับฉัน
เจคละหนึ่ง เจค เจค
เจคละ1ถูก2
ซองฮุน
ซองฮุน
อืม
น้องซองฮุนพักซองฮุนอ่ะ 2
ซองฮุน ใช่ไหม แล้วก็
3ล่ะ
ไม่จองวอนก็อีฮีซึงแต่นี่ว่าจองวอนไหม หรือว่าฮีซึง ฮีซึงแล้วกัน
จองวอน
อ่ะจองวอนโอเค
ใช่ไอ้น้องบอกว่าน้องคนที่มีรักยิ้มอ่ะ
อืมอืมอืม น้องดูดี
แต่ฮีซึงก็ดีนะ พอได้เห็นหน้าฮีซึงคนนั้นคือเข้าใจ feel ไหมว่าเฮ้ยพอเห็นหน้าคนนี้อุ้ยคนนี้ดีเห็นหน้าคนเฮ้ยคนนี้ก็ดีมันเลยเป็นสาเหตุที่แบบว่าทำให้เลือกไม่ได้ว่าชอบคนไหนกันแน่คนไหนคือเมนกันแน่อะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม อืม
โอ้ว่ะ ไม่แต่ใดๆคือเราอะรู้หน้าไม่รู้ใจแล้วก็รู้ใจไม่รู้นิสัยเราจะต้องไปตามดูน้องก่อนถูกปะ
อ๋อจริงใช่ใช่แบบว่า
ในแบบว่าในคลิปต่างๆของน้องอะเราถึงจะได้เห็นนิสัยของน้องจริงๆเว้ย
ใช่แล้วเราอาจจะเปลี่ยนเมนก็ได้จริงๆใช่
ถูกปะ หรือเอางี้ไหม ให้ทุกคนมาบอกเราไหม
อืมอ๋อได้ได้คนคอมเมนต์มา
ว่าเรา ให้คนคอมเมนต์ว่าแต่ละคนน่ะทั้ง7คนน่ะน้องอ่ะมีนิสัยยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะตามไปดูน้องแล้วก็ให้แต่ละคนน่ะส่งคลิปมาที่บ่งบอกนิสัยของน้องแต่ละคนนะไหม
จริง อืมอืม
แล้วเราก็จะไปตามดูคลิปนั้นแล้วเราก็จะไปเลือกเมนในคลิปนั้นโอเคไหม
ได้
เนาะยังไงก็ถ้าใครอยากให้เราดูคลิปไหนนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยส่งคลิปกันมานะเดี๋ยวเราจะตามไป react น้องๆเพลงอื่นๆนะคะค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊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 งไว้ด้วยนะจะได้เห็นการแจ้งเตือนของช่องของเรานะคะจะได้ดูคลิปเรื่อยๆของน้องๆ ENHYPEN แล้วก็วงอื่นๆอีกมากมายที่เราจะ react กันต่อไปนะคะยังไงวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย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  ENHYPEN ENHYPEN
เอ็นบ๊ายบาย
ENHYPEN